เรื่อง เหรียญสองหน้า ดีกับชั่ว เหมือนเหรียญสองหน้า ขาวกับดำ เหมือนเหรียญสองหน้า เกิดกับตาย เหมือนเหรียญสองหน้า สูงกับต่ำ เหมือนเหรียญสองหน้า สว่างกับมืด เหมือนเหรียญสองหน้า สุขกับทุกข์ เหมือนเหรียญสองหน้า ใหม่กับเก่า เหมือนเหรียญสองหน้า โง่กับฉลาด เหมือนเหรียญสองหน้า ใกล้กับไกล เหมือนเหรียญสองหน้า อยู่กับไป เหมือนเหรียญสองหน้า เหรียญสองหน้า เป็นตัวบอกอาณาเขตของโลกเวียนว่ายตายเกิด หน้าหนึ่งบุญ หน้าหนึ่งบาป จากภูมิสูงสุดคืออรูปภพภูมิ ไปจนถึงภูมิต่ำสุดคือนรกภูมิ หนทางหลุดพ้นไปจากโลกเวียนว่ายตายเกิด อยู่ตรงเส้นสันทคาต หรือเรียกว่าทางสายกลาง ระหว่างความดีกับความชั่ว หลุดพ้นไปด้วยพลังบริสุทธิ์แห่งความดีเหนือดี คือไม่ติดทั้งความดี และไม่ติดทั้งความชั่ว เหมือนแล่นเรือถึงฝั่ง แล้วเดินขึ้นฝั่งไปตัวเปล่า ไม่แบกเอาเรือไปด้วย